มันบริสุทธิ์มาก มันผ่องใสมาก มันไม่ทุกข์แล้วอ่ะ ตั้งแต่ได้รู้จักตน ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเนี่ย มันไม่ยึดรูป ไม่ยึดนามแล้วอ่ะ ฮะ พวกเราเข้าใจหัวอกพระอาจารย์ไหม หัวอกที่มันรู้จักตนน่ะ แต่ก่อนไม่เคยรู้จักตนเลยนะ คิดว่าเสียงนี้เป็นตน <laughs> มโนภาพอารมณ์อาการรู้ความจำ ไอ้ก้อนเนี่ยเป็นตนนะ แต่ก่อนนะ แต่พอได้รู้ว่าตนคือธาตุชีวิตที่ว่างเปล่าใสบริสุทธิ์ ตนได้รู้จักตน โอ้ย วัฏฏะก็พังทลายลง พวกเราเข้าใจหัวอกของพระอาจารย์ไหม วัฏฏะสงสารที่พระอาจารย์สร้างขึ้นมากับมือนะ สร้างสุคติทุคติ สามแดนโลกธาตุ อนันตจักรวาลสร้างมากับมือนะ มันพังทลายไปจากตน ตนกลายเป็นความบริสุทธิ์ ตนไม่อาศัยรูปนาม ไม่อาศัยสามแดนโลกธาตุแล้วนั่นเอง คำว่ารูปนามก็คือสามแดนโลกธาตุนั่นแหละ โอ้ยพระอาจารย์หมดเนื้อหมดตัว 10 กว่าปีแล้วเนี่ย หัวอกของคนที่หมดเนื้อหมดตัวคือ มันไม่ทุกข์แล้ว อยากทุกข์ แต่มันไม่ยอมให้เราทุกข์